นะอย่างที่บอกเนี่ย ก็ดีนะครับปัญหาที่มันเกิดขึ้นต้องการอะไรบอกกัน นะพร้อมที่จะ ดูแลพวกเราอยู่แล้ว นะหน่วยขับเคลื่อนได้เนี่ยไม่ใช่แค่ผู้การขับเคลื่อนพวกเราที่นั่งทั้งนั้น นะครับตรงนี้มันก็เปลี่ยนไปได้เรื่อยๆนะครับนะเดี๋ยวผมไปคนอื่นก็มาหน่วยก็ยังต้องทำงานเหมือนเดิมสุดท้ายการขับเคลื่อนการทำงานนะอยู่ที่พวกเราทุกคนอยู่ที่พวกเราที่นั่งอยู่ข้างล่าง นะครับนะจะมีประสิทธิภาพไม่มีประสิทธิภาพก็อยู่ที่พวกเรา นะตรงนี้แค่กำกับดูแล เท่านี้นะก็ขอให้พวกเรานะอยู่กันอย่างมีความสุข นะครับนะ รู้รักนะสามัคคีครับขอให้ทุกคนทำงานด้วยความ นะปลอดภัยนะและมีความสุข